สวัสดีนะครับ วันนี้ผมวัชรพงษ์มุกเชิดนะครับ และ
สมบูรณ์รับวงครับ
ครับสำนักงานรับรองความรู้ความสามารถนะครับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับจำได้ว่าครั้งที่แล้วเนี่ยสามเมษายนหกสามนะครับพี่สมบูรณ์เรามาคุยกัน
ครับผม
ตอนนี้ด้วยสถานการณ์ของการแพร่ระบาดต่างๆก็ต้องให้ทุกท่านต้องระมัดระวังตัวด้วยนะครับอย่าลืมนะครับแมสนะครับแอลกอฮอล์นะครับก็อย่าลืมเนาะวันนี้เหมือนกันนะครับสำนักงานรับรองความรู้ความสามารถมีข่าวมีข่าวอะไรที่มีการเปลี่ยนแปลงผมมาอ่านดูโบรชัวร์ครับพี่สมบูรณ์ครับเห็นบอกเอ๊ะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบเนาะการประเมินว่ามันเปลี่ยนยังไงพี่อธิบายสักนิดหนึ่งที่ว่าทำไมถึงเปลี่ยนแปลงแล้วมันมันหน้าตามันเป็นยังไงที่เปลี่ยนแปลงครับ
ครับผม ครับผมพอดีว่าตอนนี้สำนักงานรับรองนะครับได้ขอปรับปรุง
อืม
นะครับตัวประกาศคณะกรรมการส่งเสริมพัฒนาฝีมือแรงงานตัวใหม่นะครับในเรื่องของหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขในการยื่นคำขอ
อืม ครับ อ๋อยื่นคำขอใช่ไหมครับอ๋อ
ครับการประเมิน การออกหนังสือรับรองความรู้ความสามารถ
อื
อายุหนังสือรับรองความรู้ความสามารถและการออกใบแทนหนังสือรับรองความรู้ความสามารถ
มครับ อ๋อ
นะครับ
ก็คือไอ้หนังสือตัวเดิมนี่ใช่ไหมที่ที่ที่ให้ผมเนี่ยนะโอ้
ตัวเดิมครับ ครับมีการปรับปรุงใหม่นะครับตัวใหม่นี่คือฉบับลงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
อ้าวเพิ่งลงนี่เดือนนี้แล้วนี่เอง
ครับผม
แล้วมีผลยังไงใช้ยังไงบ้างเอ่ยครับ
ก็จริงๆแล้วบอกเหตุผลนิดนึงนะครับในการที่ว่าทำไมต้องมีการปรับเปลี่ยนนะครับจริงๆแล้วเพื่อที่จะให้สอดคล้อง
อืม อ่าครับ อื
กับการทำงานและเหมาะสมกับการทำงานในปัจจุบัน
ม ครับครับ
นะครับ รวมถึงนะครับเพื่อให้มันสอดคล้องกับนโยบายของภาครัฐด้วย
อื
นะครับในเรื่องของการออกเอกสารอะไรต่างๆรวมถึงการออกเอกสารสองภาษาด้วย
ม ครับครับ อ๋อ
และเราก็มีการปรับปรุงรายละเอียดรายละเอียดฉบับเดิมนะครับ
ภาษาด้วย ครับ ครับ
คือยกเลิกฉบับเดิมไปแล้วก็มีปรับปรุงรายละเอียดเพิ่มขึ้น
อ๋อ
นะครับให้มันมีความความชัดเจนให้มีความเหมาะสมมากยิ่งขึ้น
ชัดเจนเหมาะสมลดการทำงานของเจ้าหน้าที่เราเนาะให้ผู้ใช้บริการเข้ามาสะดวกมากขึ้นเนาะผมเห็นแวบๆว่ารูปอันนี้รูปแบบเดิมที่พี่ส่งให้เนาะ
ครับ ครับผม ครับ ครับผม ครับ
อ๋อหน้าตาอย่างนี้แล้วตอนเนี้ยอ๋อเป็นแบบสองภาษา
จะเป็นรูปแบบสองภาษาเลยครับทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษ
อ๋ออย่างนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆอ๋อภาษาไทยภาษาอังกฤษด้วย
ครับ ก็จะยกเลิกแบบเดิมตัวนี้ไปของเดิมจริงๆแล้วมันจะมีแบบคอรอคือ
อ๋อนะครับ อื
แบบยื่นคำขอตั้งแต่คอรอสิบถึงคอรอสิบเจ็ดถึงคอรอสิบเจ็ด
ม อืมสิบเจ็ดนะครับ
นะครับแต่แต่ปัจจุบันตัวนี้เราลดไปแล้วนะครับเหลือแค่คอรอสิบถึงคอรอสิบห้าแค่นั้นเอง
อ๋อผมเห็นบัตรแล้วโอ้ตัวอย่างอย่างนี้เองเมื่อกี้เห็นส่งมาให้แป๊บๆโอ้จะเป็นลักษณะอย่างนี้เนาะ
นะครับ ครับผม
รูปแบบเดี๋ยวดูกันชัดๆว่าอันเก่ากับอันใหม่เนาะทำให้ท่านท่าน
ครับผมไอ้ตัวนี้ตัวเก่านะครับยกเลิกไปแล้ว
ผู้ติดตามได้รู้อ๋อยกเลิกไปแล้ว
นะครับปรับปรุงใหม่เป็นสองภาษาอย่างที่ท่านผอถือไว้นะครับตรงส่วนนั้น
อ๋อ ครับครับ ชัดขึ้นคือแต่ว่าตัวตัวใหญ่นี่เป็นสองภาษาแล้วตัวบัตรยังเหมือนเดิมไหม
ตัวบัตรก็เพิ่มนะครับเพิ่มรายละเอียดเข้าไปนิดเดียวคือระดับ
อ๋อมีระดับอ๋อ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ก่อนหน้านี้เราพูดถึงว่าเรามีการระดับหนึ่งสองสามในแต่ละสาขาเนาะ
ใช่ครับเพิ่มระดับเข้าไปอีกทีครับผมแต่ว่าเราจะปรับเปลี่ยนเฉพาะของตัวหนังสือรับรองเท่านั้นนะครับที่เป็นสองภาษา
โอเค อ๋อ
นะครับ
ทั้งในส่วนของศูนย์ประเมินกลาง
อ่า ครับครับ
ของเรา
เดี๋ยวก็รวมทั้งของศูนย์ประเมิน ยี่สิบหกทับสี่วงเล็บสองด้วยนะครับ
อ๋อยี่สิบหกทับสี่วงเล็บสองด้วยนะครับอ๋อรูปแบบก็มีการปรับเปลี่ยนเหมือนกัน
ครับ ปรับเปลี่ยนเหมือนกันครับให้ออกเป็นสองภาษาเหมือนกันครับ
อ๋อเป็นสองภาษา อ๋อแต่ว่าเพิ่มเห็นว่าเพิ่มอะไรนะเห็นเห็นเห็นตัวอย่างแวบๆมีตัว
ครับผม อ่าตัวครับให้เพิ่มโลโก้คือโลโก้เนี่ยให้ให้เพิ่มชื่อ
โลโก้ อ๋อ อ๋อครับครับ
คือชื่อของศูนย์ประเมิน ส่วนตาประทับข้างล่างอีกตัวนะครับตาประทับให้ให้เขา
อืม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 
เป็นตาประทับของของศูนย์ประเมินไปนะครับ
อ๋อบัตรเหมือนกันเนาะ
ครับผมลักษณะบัตรเหมือนกันหมดเลยครับ
อ๋อบัตรเหมือนกันอ่าอันนี้ มีผลใช้บังคับเมื่อไหร่ครับ
อ่าตอนนี้ใช้บังคับตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดแล้วครับยี่สิบแปดเมษายนเนี่ยนะครับ
แปดเมษาอย่าลืมนะครับอ๋อ
ที่ที่ผ่าน ที่ผ่านมาเมื่อวานนี่เองนะครับ
อ๋อที่ผ่านมาแต่ว่านะครับอย่าลืมว่าผู้มาใช้บริการ
ครับ
เนาะก็จะได้รูปแบบใหม่ตรงนี้
ครับผม
นะครับอย่าลืมครับหนังสือหนังสือรับรองมีอายุกี่ปีนะครับ
สามารถออกได้เลย อ่าหนังสือรับรองมีอายุห้าปีนะครับ
ห้าปีนะครับก็อย่าลืมนะครับทุกท่านสำหรับนายช่างที่มีความภูมิใจในวิชาชีพของตัวเองเนาะ
ครับ
อย่าลืมวัน หนังสือรับรองที่จะหมดอายุด้วย
หมดอายุ
ต้องมาต่อหรือทำยังไงครับพี่
อ่าเข้ารับการประเมินใหม่อย่างนี้ใช่ไหมครับเราเรียกว่าเข้ารับการประเมินใหม่
อ๋อประเมินใหม่นะครับ ไม่ได้ต่อเนาะ
เราไม่เรียกว่าต่อครับ
ครับ
คือหมดอายุฉบับเดิมหมดอายุก็ต้องเข้ารับการประเมินใหม่
อืม
ก่อนหมดอายุสามสิบวัน
ก่อนหมดสามสิบวัน
ครับคุณจะต้องมายื่นเพื่อขอเข้ารับการประเมินใหม่
อื
ครับ
มก็หลักฐานผมต้องกรอกเหมือนเดิมไหมหรือว่าผมมาแต่ตัวพร้อมบัตร
ก็ถ้าเกิดเป็นคนที่มีคนที่มีช่างที่มีบัตรอยู่แล้วนะครับสามารถเอาบัตรตัวนี้มาก็ได้
อืม เอาบัตรมาเป็นเป็นส่วนที่อะไรนะส่วน
เป็นเอกสารมาแนบ
เรามีสามส่วนสามส่วนสามส่วนเนาะ
ครับครับผมส่วนที่สองเนี่ยมายื่น
อ๋อเป็นส่วนที่สองได้ก็คือมีน้ำหนักอยู่ที่
ได้ครับ
กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
ถ้าเกิดตัวนี้เป็นร้อยละยี่สิบห้าครับ
ยี่สิบห้า
ครับในส่วน
อ๋อ อ๋อมาตรฐานล่ะ
มาตรฐานร้อยละห้าสิบอยู่แล้วครับ
ห้าสิบก็แสดงว่าถ้าผมหมดอายุก็มาเขียนใบสมัคร
ครับผม ครับ
อีกรอบหนึ่ง
มายื่นคำขอใหม่
ยื่นคำขอใหม่ก็คือเอาหลักฐานการทดสอบผมเดิม
ครับ
แล้วก็ส่วนที่สองผมเอาบัตรตัวนี้เข้ามาและก็เข้ารับการ
ครับ ประเมิน
ประเมิน
ครับ
นะครับถ้าผ่านผมก็จะได้
จะได้หนังสือรับรองฉบับสองภาษาฉบับใหม่มา
แบบใหม่ อ๋อ สองภาษาแล้วก็บัตรใหม่ๆทั้งศูนย์ประเมิน
ศูนย์ประเมินกลางกับยี่สิบหกทับสี่วงเล็บสองเลยนะครับ
กลางของเราของกรม โอเคนะครับเนาะก็ ตรงนี้ก็หวังว่าทุกท่านจะพอมองภาพออกก็คือหลังวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน หกสี่
ตั้งแต่ครับผม
ใช่ไหมฮะรูปแบบหนังสือ
ครับ ตอนนี้มีผลไปแล้วนะครับ
รับรองนะครับก็จะเปลี่ยน
จะปรับเปลี่ยน
แบบใหม่นะครับหนังสือรับรองก็จะเป็นสองภาษา
สองภาษา
แล้วก็บัตรก็จะเพิ่มระดับเข้ามานะครับทั้ง ศูนย์ประเมินของเรานะครับที่อยู่เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
ครับแล้วก็ยี่สิบหก เจ็ดครับผม
ทั่วประเทศแล้วก็ศูนย์ประเมิน
ยี่สิบหกทับสี่วงเล็บสองนะครับ
นะครับโอเคครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ